สวัสดีป้าลุง พี่ลาไปทางนี้ ไอ้ก้อนพี่ไปทางเทียงครับพี่ลูก
มาพี่ บอกขี่รถ รถน้ำมันบด
ไปเด้อ
เออ
จับน้องนำเด้อ
ไปไหนเด้กว่าได้ลูกเสีย
ใช่กว่าอะไรลูก
มันชื่ออีปองเซ็ง
ดุยดุย
กระดุยชุกกระดุยแล้วก็ชุกกระดอย
ใช่เอี่ยอีหัวใช่เลย
โอ้ยปวดแขนนะ
โอเคใช่
ปวดแขนเลย
<laughs> แล้วบ่มันแล้วบ่ แม่มาทันลูกแต่มึงนอนว่าไก่หน่อย
ลูก ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เสียงมันอยู่ไส
เห็นกระหาว
มันอยู่ไสหน่อย
และบางเตียง ปิ๊กปิ๊กปิ๊กโอ้จะนั่งเฮ็ดยัง
ไปใส่ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
นั่นเด้นั่นเด้เฮ็ดไปเลยเด้
เฮ็ดหยัง
กินหนีบแล้วก็เฮ็ดไปเลยเด้ บ่เลยโลนึงเจ็บเมื่อตอนนั้นบัดนี้
ตอนเที่ยงเราห้องว่ามื้ออื่นเขาโรงเรียน
มาออก มาออก
ใส่หมวกลูกใส่หมวก
ที่ฉัน
ใส่เกิบใส่เกิบสิลงมาน่ะ
มันสิบ่เดินเด็กดังว่านั่น
หากระไดนอนวางเด็กประดำ ไอ
หมอเกม
ไปหาหมอเพ่งไอ
ยังไออยู่
ไอแต่หัวแรงกับหาเที่ยงคืน บัดคอนสิแจ้งปะใครนี่ หากระเริ่มแคกๆๆ อะไรอะ
เอาใส่เกิบจังเลยน้ำน้องน้ำอ้ายห่วย
ใส่หมวกให้น้องลูก
คือแก่งไปแก่งมาอยู่บ่
ก็อีเอื้อยนี่แหละแกงนะมันสิมีไผ
เอามาไม่เงินสบาย
นี่ก็เคสโทรศัพท์ตัวเด้อ
โอ้ยมันเบิดแหละ มา เปิด
ออกไปเด้อลูกออกไปเด้อ เขาฉีดยายังลงไปบ่ได้ควันมันลงโว้ย
เจ๊ มา เจ๊
ปบขึ้นมา
โอ้ยคนก็อยากขี่รถ
ลูกมามา มาพี่มาเล่นน้ำน้องมา นี่คันได้ขี่รถมาพัด เอาพี่มาละลงมาใช้ ฮะ
เอา ยัง
ของไผนี่
มิน
ฮะ
มิน
ของมิน ลอยลอยลอยไปถอดกระเจนะ ไปถอดกระเจนะลอย
โอ้ย
เสื้อมีชิปนะมันใส่เนาะบ่ไก่ บางครั้งมันบ่ได้ใส่เด้อมันถอดน้องเองโลด
มันใส่แต่เมื่อคืนนี่บ่เห็นใส่แต่เมื่อคืน
ไม่ยังมานอนเต็มหมวกเต็มเนี่ย
ยามนอนเขาเกะ
บ่กลางคืนมันเข้ามานอนบ่ไก่
โอ้ยไก่ติ๊กน้อยนะ
บ่เล่นน้ำนอกบ่ลูก
กับช่วงมัน เอ็งคำแม่มันเลยลูกอีเธอกี้เลย
เอื้อยฉีดยาแล้วจังลง
ได้ยังไปเพลนเฮ้ย
เมื่อกี้ป้าป้องทอดไข่มาแล้ว
ดึงขึ้นอีก
มาเล่นน้ำนอกลูกมามาพี่มา
ไป
เฮ็ดหยังซะพอได้ใส่ถ้วยนะหมู่ อัน ต้นสมอกเอามาขี้ก็บ่ได้เมื่อน
บนเมื่อเขาก็ไปโม่อยู่วัดก็ได้
เอาเหยียบผี
ได้ยินอยู่เสียงประกาศหัวทางนี้ก็จวนสิพาลูกไปหาหมอเนาะ <laughs>
กินหมดได้
ใช้ลูกใช้
กิน กิน
ไอจะตาโกนบักหน่อย <laughs>
ไป
ไผสิกินลูกใบขาม
กินได้ มันสม ไม่ได้เรื่องแอลแล้วใส่โทรศัพท์ไปกันเลยเรื่องแอล
ก็เอาเมียนโทรศัพท์ใส่กระตารถไม่ติลูก
บอกเขาสิอยากแอล
อืม พ่อกับแม่นะ
คือหลอกเลย
ล็อกได้แล้วใส่แนวล็อกใหม่ <laughs> มันสมเอื้อยเอาใบขามมากิน <laughs> มันดูเอื้อยก็ขี้เกียจ ต้มทิมปูแลดป๊บ
ไอ้อีกว่า
บ่ได้หายให้แคทอีบ่เมื่อคืนนี่ฮะ แคทบ่ได้โทรหาบ่ อะไก่
บอก
แคทโทรมาอยู่
ไปแค่เราไปไหน
ทำงานแท้
ทำงาน
ปานบ่ฮู้ อะไก่ หายได้คืนแรกนะบ่
บอกแล้วบอก
เขาขอปังพีหาเงินมาซื้อนม
อืม
ถามอยู่หั่นแหละ แหวะเด้
อืม
ลั่นเด้ แม่เด้สบายดีพี่น้อง แม่แหวะน่ะไปหาเงินซื้อนมแม่ใหญ่ว่ะลั่นก็ไปหาเงินซื้อนม
สบายดีใช่ไหมลูก ดูจ้าอะไรกันเนี่ย
แม่เด้ค่ะ แม่ก็หาเงินซื้อนม
อืมแม่ได้เพิ่นว่า มันก็จักถามอยู่เนาะ ลบได้ให้ก่อน
ถาม
น่ะบอกให้ใส่หมวกบ่ใส่บ่กันนอนก็ได้
ตื่นมาสามารถถาม
<coughs>
โบยมันหมอเฮงอยากอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ข่อยว่าขี้นกเดี๋ยวนี้นะ
บ่ นี่น่ะใช้ไพ่
เอาไปแบ่งอ้ายน้ำเด้อนี่เอาไปแบ่งอ้ายเด้อ แบ่งอ้ายเด้อเอาไป
เมื่อ
ได้จักมื้อแล้วเฮ้ยก็เจ้าได้หามื้อบ่เฮ้ย
จังหันนะ
บ่แล้วอันนี้นะ
เอาละเสียมื้อใด เสียวันพุธ วันศุกร์
ตอนแรกวันพุธ กลางคืนวันพุธเนาะจักโมงวะ บ่ได้ดึกนะเฮ้ย
อืม7 โมง8 โมงนี่นะ
ส้มเยอะ
ไปเอาอันใบค้าให้น้องกินได้ลูกมีลูกเปิ้ลคอน้องได้น้องบ่หยัง
ดู น่ะเต็มปาก
โอ้ยไปเปิ้ลคือคอน้องหันตายแล้ว
ไหน
เจ้าก็จะได้มาอยู่น้ำข่อยบ้านนี่แหละบ่ได้เป็นลูกบังออนดอก
เป็นลูกประดำนะของประดำอุมา แล้วสีดำคือประดำบ่
เอาเว้าเฮ้ยเว้าก็แม่อยู่
ประดำแล้วอุมตัวมา
อัน บังออนเอ้ยว่าสิได้อันเคยอยู่ดอกผู้ใหญ่มาเจ้าพะเละพะดำก็ได้ก็เด้อ
อืม
เบิดแล้ว
อีดุยน่ะตื่นมาแล้วไปบ่
ฮะ
พ่อมันบ่ได้ผูกบ่
ไป
อีควาย เฮ้อผูกเนาะ เจี๊ยบไปยังลังนมเขาน่ะ มาก่อน
เอาแก๊สน้ำใส่เลย
เลิกเป็นอันนั้นมันก็โพดพ่อใหญ่ภาพนะเฮ้ยตัวเห็นอยู่
จักกูได้ไปเห็นจักเถื่อ เขาเลยว่าเพิ่นปลูก งามบ่
บ่ได้ไปเห็นก็คือนั่นแหละมันถาม
เราปลูกหลายบ่ ฮะนะโฮดอยู่ฮะนะ <laughs> นะ โฮดอยู่ ก็อีซุยบ่อีซุยบ่หนังในคณะน่ะไผ
พอเรา
แม่บักไก่ว่า
โอ้ย
เราบ่ได้มา เราบ่ได้มา
ยังว่าแล้วเห็นตื่นมา ก็มาเห็นแต่ พ่อใหญ่มึงก็พ่อใหญ่ข้ามโคตรเขาอ่ะ
ย่านมันบ่หลายแล้วเขาบ่ให้เรามาเอาจัก
ไก่นอนก็คาม ฮะ
น่ะน่ะเงาะน่ะปุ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 
แม่เด้อลูกเด้อ
พดำเป็นหยังลูก ไปเอาโลดไปเอาโลดไปเอาโลดลังน่ะไปเอามาเล่นมา
ป้าสิชกมวยมาเบิ่งป้าสิชกมวยโลดนี่
ไอ้ป้า
เฮ้ยเป๊ะอีกเลยเฮ้ย
เบะ <laughs> เอ้าหายฮอดมา ตาแม่ก็ไข้ๆแน่เมื่อขึ้นไปหยอดอีก เจ็บ
จ้า
ไปหาหมอได้มื้อวานน่ะ ซื้อยามาหยอดก็ยังบ่เซาลงหาหมอ
มินยู
เออ
ฮัลโหลวานะ
มันบาดแล้วอะ
จับบัว
เฮ็ดน้องน้องสิไปซาลาวิน <laughs>
มันก็อยากอุ้มน้องมันนะ
ไว้น้องลูกมันสับกัน น่ะ
มันก็อยากเล่นมามา
มามามาให้เอื้อยเฮ็ดให้เอื้อยเฮ็ด มึงนี่มาประดำนะมึงนี่มาประดำนะ หึเออมาสองฮะ โอ้ยกูกำลังมึงโยนไม้สิกูกำลัง
มา
ปักหมามึงไง
อัน โอ้ยบางอย่างเต็มเบิด หากลงเมื่อได้
อืม ร้อยแกมึงอยากให้น้องหน่อยร้อย
เห่าขึ้นน่ะคือเห่าคนนี่ได้บักเสือน่ะ
มานอนแล้วบ่บักเสือน่ะ มานอนแล้ว
นอนน้ำหมองช่างกะชีน่ะ
อืม
บัดอันเงยข้อเบิ่งพันแม่นอันได้ยินเสียงหมอกกะลิง
มันแล้วแล้วบ่เนาะอีเอื้อยเนาะมันตื่นแต่ดึกได้มื้อนี้
ฮะ
มันตื่นแต่ดึก
เออโอ้ยบางอย่างเต็มบ่เลยลูกบางอย่างพอบางอย่างแป
เอ้า มึงดูเสียงประดำ
เบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งดูเสียงอ้ายน่ะบ่มีเลย
ว่าเสือมูเด็กนี่
ใส่หิมนะ
ว่าแม่ให้เอาชุดขายาวก็บ่เอาเฮ้ย ทิพคืนเฮ้ย
เสือ
ไปงานโน่นไปแม่ก็ซื้อให้ชุดนึงเนาะ
เอ้า
ก็อย่าชุดอ้ายได้ลูก
ลูกเอ้าประดำประดำลูกทำไมลูก เอ้าเงาะมาอีกแล้ว เอ้าเอ้าไปใช่ปะนี่เอ้า
เอา
เอ้า
สิไปงมปลาบ่น่ะ
เงาะเนาะเงาะเนาะ
ฮะ
เงาะเนาะ
งมหอยบ่
เช็ดมุ้งข้างนอกเลยลูก มึงดูมาขี้มุ้งเยอะอีกเลย โอ้ แกขอมันแพ้อากาศ ไปใส่กระตารถปะลูก เขาสั่งว่าอะไร อีน้อย โอ้ย
อ้าย ขาดด้วย โอ้ยขาด หนูกัดหมด อันนี้จ้ะ
บ่ได้ขายขัง โอ้ยอย่านั่งคักไรก่อน
มันไอลูกมันไอ
ลุกลุก ลุกไอ้ก่อน
บ่เป็นเฮ้ยมะขามปีนี้
อืม
อยู่ใกล้ก็มะขามแห้งแห้งน้ำกัน
ห่วยมัน สิลุกสอดจากกันดิ
เราแห้งน้ำกันเฮ้ย
อย่าว่าจองนะขี่อ่ะถึกตอกคือตา
บ่ได้ยินแมวดาวอ่ะจะเข้ามาตัดกกระดาว
อืม เนี่ยเราไปลงเตาค่ะ มันลงได้อยู่ปะตัง มันเป็นเถาบ่
จังหวะแล้วคือเกณฑ์ใหญ่
ย้อนกันลุงมันบอกว่าสิมามื้อใดก็บอกเขาสิได้ ขอบได้บอก
อันเป็นว่าถ้าแม่ว่าเขามาตัดก็แล้วก็เลย พอเขามาเคลียร์ แผ่ก็แผ่ไปน่ะ แล้วอันนั้นเพิ่นแหละบ่นะ
อย่าพาน้องเข้าไปนะฮะลูกขี้ให้ เออไอ้กันเลย มันตายบ่ประดำตายเบิดบ่
ตายไปก่อน โอ้ยใบยังบ่หล่นเนาะเฮ้ยกกหลุ่มน่ะเนาะ
เจ้ามันเป็นนะบ่จักบ่ทันหล่นกะ
บ่ไอ้แงนอยู่ ทั้งบ้านบ่าวมีแต่เนาะเราผู้กินก่อนหมู่น่ะ
หึยังบ่เห็นเราเอามาได้ปีนี้
เออ
แต่ละปีเราก็เอามากิน
แต่เก่าคือว่าเราเอามา
ไปรับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อิหยัง เฮ็ดหยัง ตามกันเด้อลูก ลาลาอย่าพาน้องแล่นลูก น้องสิเป็นสละไอ
ระวังไอด้วย
ไปกินด้วยก่อน ก่อนทีมก่อน